สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับคลิปนี้ขออนุญาตอัปเดตครับอัปเดตนะครับผม อย่างที่ว่าแหละครับนะครับผม การเวลาเปลี่ยนนะครับผมราคาก็เปลี่ยนนะครับผมยิ่งเป็นพระที่ ต้องบอกว่าโอ้โหเก่งมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าคนรู้จักเยอะนะครับแล้วก็พุทธคุณสุดยอดหนึ่งในหนึ่งในพระที่มีพุทธคุณสุดยอดไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดหนังเหนียวหรือ เรียกว่าค้าขายนะครับเมตตาค้าขายก็เยี่ยมสุดยอดนะครับผมพระรูปนี้นะครับผมผมบอกให้เลยนะครับว่า แม้แต่พระท่านหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคนะครับผม ยังยกนิ้วยกย่องเลยครับว่า เรียกว่าเป็นพระเจดีย์เออลองคิดดูนะครับผมแม้แต่หลวงพ่อปานนะครับผม ยังเรียกพระรูปนี้พระองค์นี้ที่ผมนำเสนออยู่เนี่ยว่าเป็นพระเจดีย์นะครับแปลว่าอะไรครับเป็นพระเจดีย์ที่น่ากราบไหว้เลยครับเพราะว่าเก่งมากแล้วก็ อัธยาศัยดีใจดีแล้วก็เป็นพระที่สุสุปฏิปันโนมากและมีคาถาอาคมเก่งกล้ามาก ครับพระรูปนี้ที่ผมกำลังนำเสนออยู่นี้นะครับผมนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าการเวลาเปลี่ยนราคาก็เปลี่ยนนะครับผมคนอื่นก็ไปไกลถึงหมื่นแล้วอ่ะนะครับแต่ของผมยัง ยังไม่ถึงเลยนะครับผมนะครับก็ ขอเรียนเชิญขออนุญาตนะครับผมพระองค์นี้นะครับ นะครับก่อนอื่นนะครับผมบอกไปก่อนเลยว่าพระองค์นี้ก็คือพระของท่านหลวงพ่ออิ่มนะครับผมแห่งวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม เห็นอย่างนี้นะครับผม พระองค์นี้เป็นพระปิดตามหาอุดนะครับผมเป็นพระปิดตามหาลาภนะครับ แล้วก็มหาอุดไปในตัวแล้วก็ พระองค์นี้สร้างไว้ยุคต้นๆก็คือปีประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ถัวเฉลี่ยโดยประมาณตามรายงานนะครับผมนะครับผม และเป็นพระปิดตาที่แหมต้องบอกว่าขึ้นชื่อลือชาของท่านหลวงพ่ออิ่มแห่งวัดหัวเขามาก ก็คิดดูหลวงพ่อปานยังยกย่องว่าหลวงพ่ออิ่มนี่เป็นพระเจดีย์ครับนะครับเป็นพระต้องเรียกว่าเป็นพระที่เป็นพระเจดีย์น่ากราบไหว้ครับนะครับเก่งมากๆนะครับผมนะครับ อืม ก่อนอื่นที่จะลงรายละเอียดสักเล็กน้อยหรืออาจจะไม่ต้องลงเลยก็ได้นะไม่มีใครผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่ออิ่มนะครับถ้านึกถึงแม่นางกวัก ทุกคนก็จะนึกถึงหลวงพ่ออิ่มด้วยหนึ่งในนั้นก็ต้องมีหลวงพ่ออิ่มด้วยนะครับเพราะฉะนั้น พระปิดตาหายากมากครับผมบอกให้เลยนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตวัดก่อนเนาะเดี๋ยวจะลืมนะครับผม พระองค์นี้มีขนาดความกว้างนะครับนะครับวัดตรงตรงนี้นะครับความกว้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับและความสูงหรือความยาวนะครับอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรบวกลบอย่างละหนึ่งมิลเนาะนะครับผมเป็นพระหล่อโบราณสร้างไว้เมื่อคราวปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ หลังจาก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆขึ้นไปท่านก็ไม่ได้สร้างพระแล้วนะนะครับผมประมาณไม่ไม่เกินอีกสี่ปีห้าปีข้างหน้านะครับผมเพราะว่าท่านมรณภาพประมาณปีสอง สองสี่แปดศูนย์ตอนนั้นก็อาอาพาธแล้วนะครับเริ่มอาพาธแล้วนะครับผมแล้วก็มรณภาพปีสองสี่แปดศูนย์ลองคิดดูนะครับผม ทางสุพรรณบุรีนี่โอ้โหถ้าถามว่าใคร ใครเป็นอาจารย์ใครเป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออิ่มเนี่ยถือเป็นลูกศิษย์ของท่านหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าในยุคแรกๆเลยนะยุคต้นๆเลยอ่ะลองคิดดูอ่ะนะครับผมเพราะว่า พรรษาเยอะนะครับแต่ก็เป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดแล้วก็ ถือเป็นลูกศิษย์ยุคต้นๆของท่านหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลยนะครับผมก็ลองคิดดูท่านมรณภาพปีแปดสิบน่ะนะครับผมหลวงปู่สุขมรณภาพปีประมาณหกเจ็ดมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ นะครับนั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าอืมท่านสร้างปีหลังจากที่ท่านหลวงปู่สุขท่านมรณภาพเนาะนะครับผมแล้วท่านก็สร้างพระ เนี่ยทั้งพระปิดตาทั้งอะไรเนี่ยครับออกมาหลังจากนั้นอีกประมาณสักยี่สิบปีสิบกว่าปียี่สิบปีนะครับนะครับท่านก็มรณภาพเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไม่ต้องพูดเยอะนะครับ หลวงพ่อมุ้ยเป็นลูกศิษย์นะครับเออลืมบอกไปว่าหลวงพ่อมุ้ยแม้แต่หลวงพ่อมุ้ยนะครับผมแห่งวัดดอนไร่ก็ยังเป็นลูกศิษย์ของท่านนะเป็นลูกศิษย์ของท่านหลวงพ่ออิ่มแห่งวัดหัวเขานะครับผมไปร่ำเรียนวิชา อ่าเขาเรียกอะไรนะ วิชาหนังเหนียวอะนะครับจากท่านนั่นแหละนะครับผมแล้วก็วิชาเมตตาค้าขายจากท่านเนี่ยนะครับผม ใครใครใช้แล้วนะครับชื่อชื่อบอกไปเลยว่าอิ่มครับไม่มีอดไม่มีอดนะครับลองพกพระปิดตาของท่านดูนะครับไม่ได้แค่อ่าไม่ได้แค่แบบ เขาเรียกอะไรไม่ได้แค่แบบ ปิดตามหาอุดหนังเหนียวอย่างเดียวไม่ใช่ปิดตานี่ยังเป็นมหาลาภมหาโชคมหาลาภด้วยนะครับผม จึงราคาเนี่ยแหมผมตามไม่ทันนะนะครับแต่คลิปนี้ต้องอัปเดตแล้วเพราะว่า ไปไปไปรู้จากคนใกล้ชิดมานะเขาเขาเขาไปถามมาว่าเล่นกันเกือบหมื่นไปแล้วบางที่ไปถึงหมื่นนิดๆแล้วหมื่นหนึ่งหมื่นสองก็มีเออนะครับผมอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมพระองค์นี้นะครับหลวงพ่ออิ่มแห่งวัดหัวเขา ผมขออนุญาตนะครับผมขยับนะครับสักสัก พอประมาณนะไม่ต้องเอาถึงหมื่นนะนะ องค์นี้นะครับลองดูนะครับถ้าใครคิดว่าเอาได้ก็เอาเอาไม่ได้ก็ไม่ว่ากันเนาะลองดูนะครับเอาไป เจ็ดพัน บาท นะครับเอาไป เจ็ดพัน บาท ลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อนะครับผมส่วนลูกค้าเก่านะครับเชคเช่นเดิมครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ ขออนุญาตไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มใดๆนะครับผม ใครต้องการด่วนนะครับ section ต่อไปถึงหมื่นแน่นะองค์นี้ถ้าใครไม่เอานะตอนนี้แค่ เจ็ดพัน นะครับผม section ต่อไปถึงหมื่นแน่เผลอๆจะเกินด้วยซ้ำเพราะองค์นี้ถือว่ายังสภาพอยู่ในสภาพที่สวยนะครับเนื้อทองผสม มีการลงดำลมดำจุ่มน้ำยานิดๆนะครับบางองค์ก็ไม่มีนะสุดแท้แต่นะครับผมอ่ะโอเค เจ็ดพัน บาทนะครับรวมส่ง EMS หรือ Kerry ให้ด่วนๆนะครับผมขออนุญาตเช่นเคยๆนะครับผมขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนนะครับผมข้อสำคัญครับต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งกันเก็บนะครับผม เชื่อมือเชื่อใจนะครับถึงจะซื้อได้นะครับผมไม่เชื่อมือไม่ใช้ไม่ไม่เชื่อใจไม่ต้องเช่านะครับผมเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายนะครับผมได้เงินไปแล้วขายออกไปแล้วได้เงินไปแล้วก็จะได้เงินไปใช้ได้ไม่ต้องมาพะว้าพะวงว่าเฮ้ยไปเช็คกับใครมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่าไปเจอคนเจ้าเล่ห์ต้องกราบขออภัยนะครับผมไม่ได้ว่าใครเป็นส่วนเป็นการส่วนตัวเนาะนะครับผมไปเจอคนเจ้าเล่ห์เพทุบายอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เอาไม่เอาเอาเป็นสบายๆฟังง่ายๆสบายๆดูอ่าดูไม่แท้ไม่ต้องเอาไปนะครับ ดูแท้เหมือนกันก็ค่อยซื้อไปนะครับผมนะครับผมบอกไว้ทุกคลิปว่าผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านได้เลยนะครับผมพระอย่างนี้ดูง่ายครับเดี๋ยวจะบอก จุดที่ดูเนาะนะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะดูคล้ายๆผมอะไร <laughs> ว่าจุดที่ดูดูยังไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับอ่ะโอเค เจ็ดพัน บาทรวมส่ง EMS หรือ Kerry ให้ด่วนๆนะครับผมขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจนะครับไม่เชื่อมือไม่เชื่อใจไม่ต้องซื้อนะครับแค่ท่านเข้ามาดูก็ดีใจแล้วครับผมถ้าท่านเช่าบูชาไปก็ขอบคุณโอเคนะครับผมอ่ะ ใครต้องการรีบแคปหน้าจอนะครับผมรอ section หน้าเป็นหมื่นนะ รีบแคปหน้าจอครับแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมหมายเลขครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำ ไอ ดี ไลน์ หมายเลขครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนนะครับผมข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจนะครับโอเคเป็นเข้าใจนะย้ำอีกทีครับนะครับใครต้องการก็ให้แคปหน้าจอแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมนะครับหมายเลขนี้แหละครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด โอเคเป็นเข้าใจเนาะ ห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่าผมยังทำไม่ได้นะเป็นนั้นเข้าใจนะครับผมนะครับยังมีคนส่งรูปมาให้ดูเลยผมไม่อ่านแล้วนะไอ้ผมอ่านเปิดอ่านแต่ผมไม่ตอบแล้วนะครับผมถ้าเป็น เอฟ ซี จริงต้องเข้าใจแล้วนะครับผมโอเคเนาะมาเดี๋ยวผมบอกเคล็ดลับให้นิดนึงนะครับเคล็ดลับส่วนใหญ่ก็ดูเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับพระ อ่า ทุกชนิดอะเอางี้ดีกว่าไม่จำเป็นต้องหล่อโบราณหรืออะไรก็ได้นะครับผมแล้วพระหล่อโบราณแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างอย่างของหลวงพ่ออิ่มองค์นี้เนี่ย นะครับเน้นไปที่ว่าผิวอย่าตึงนะครับผิวอย่าตึงนะครับเพราะเป็นหล่อโบราณไม่ใช่ฉีดไม่ใช่เป็นพระฉีดพระฉีดผิวตึงได้ครับแต่พระหล่อโบราณผิวตึงไม่ได้นะครับ ส่องไปยังไงก็ต้องมีตะปุ่มตะป่ำนะครับไม่ว่ามือนะครับผมนะครับช่วงลำตัวนะครับลำองค์พระนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ แล้วก็องค์ไหนถ้ามีน้ำยาเบ้าขี้เบ้ายิ่งดีครับนะครับนั่นบ่งบอกเลยว่าโอกาสแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ก็จะไม่ตึงเห็นไหมจะเป็นตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำนะครับเป็นหลุมๆบ้างอะไรบ้างนะครับ นะครับโอเคนะครับผมนี่ ใต้ฐานส่วนใหญ่จะใบแทงขวางอย่างนี้ นะครับตะไบขวางอย่างนี้ นะครับตะไบขวางโอเคนะครับผมนะครับองค์นี้ หาหาน้ำยาเบ้าให้เจอด้วยถ้ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ก็ดูให้แท้ก่อนเนาะผิวต้องไม่ตึงอ่ะนะครับผมนะครับ องค์นี้น้ำยาเบ้าจะอยู่ตรงนี้ตามซอก จะอยู่ตรงพระเศียรตรงนี้เนี่ยครับ นี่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 อยู่นี่เห็นไหมครับสนิมเอ่ยหรือน้ำยานะครับหรือน้ำยาเบ้าบางทีอ่ะล้างไม่หมดหรือว่า เหงื่อเหงื่อซับไม่หมดก็จะอยู่ตามซอกอันนี้ก็จะอยู่ตรงตรงพระเศียรเห็นไหมครับตรงหัวนะครับเห็นไหมครับอยู่ตรงร่องร่องยัน เห็นไหมครับส้ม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 นะครับแล้วแต่บางองค์ก็อาจแดงแดงแดงนิดนิดนะครับแดงมากก็ไม่ใช่นะครับเป็นการทำเห็นไหมครับผิวเนี่ยตะปุ่มตะป่ำผิวก็จะไม่เรียบไม่ตึง นะครับพระหล่อต้องเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยส่วนใหญ่ผิวจะไม่เรียบนะครับ จะเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นบุ๋ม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 อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ของเก๊ส่วนใหญ่เห็นมาเนี่ยมันจะตึง นะครับเห็นมาจะตึงผิวจะตึง นะครับอืม ยิ่งยิ่งมีลมดำยิ่งดีนะเพราะว่ามันจะได้เห็นผิวคล้ายๆมะละนะครับตะปุ่มตะป่ำจะชัดเจน นะครับ อันนี้คือเคล็ดลับนะเคล็ดลับของนักเล่นนักสะสมนะแม้แต่ผมเองก็ก็ดูตรงนี้ นะครับแล้วก็ดูให้เก่าดูให้แท้ดูให้คม นะครับ จริงๆส่วนใหญ่พระพระพระหล่อโบราณจะไม่ค่อยคมหรอกนะครับอืม แล้วก็ดูนะครับมีเบ้าประกบเห็นไหมเส้นเบ้าประกบ ตรงขอบ นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยมาทางนี้ก่อนนี่ทางนี้ บางคนก็เก็บงานหมดบางคนก็เก็บเก็บงานไม่หมดนะครับก็จะมีเห็นเส้น ก็จะมีบางคนก็เก็บงานหมดเลยละเอียดเลยตะไบละเอียดเลยก็มี โอเคนะครับผม อ่ะเอาได้เอานะ section ต่อไปแพงเลยนะนี่คือหลวงพ่ออิ่มแห่งวัดหัวเขาครับนะครับผม สร้างไว้ปีสองสี่เจ็ดศูนย์ถึงสองสี่เจ็ดสี่ เก็บได้เก็บเชื่อผมเดี๋ยวหายนะครับไม่หายก็นะ section ต่อไปนะองค์เนี่ยถึงหมื่นแน่ผมบอกได้เลยองค์เนี่ยถึงหมื่นแน่ มีหลวงพ่ออิ่มไม่มีอดเออฉายาท่านนะนะไอ ลูกศิษย์ลูกสายหลายๆท่านก็บอกว่ามีหลวงพ่ออิ่มจะไปอดได้ไงนี่คือหลวงพ่ออิ่มไม่ใช่หลวงพ่ออดนะครับผมหลวงพ่ออิ่มแห่งวัดหัวเขา โอเคนะครับผมนะครับดูไม่ดีดูไม่แท้ดูไม่ใช่ไม่ต้องเอาไปนะครับผมเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายผมบอกไว้ทุกคลิปว่าผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านได้เลยนะครับลูกค้าเก่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อนะครับผมโอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ